ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็ได้มาอยู่กับรายการ TheRedCH นะเอ้ย The Red Channel นะครับวันนี้ก็ได้มาอยู่กับคุณหน้ากากครับ นี่คือแขกรับเชิญพิเศษวันของวันนี้ครับทักทายหน่อยครับ จุดจุดจุดพูดดิ พูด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  อ่ะนึกหัวมันไว้เลย วันนี้เราก็จะมาแกล้งคนหน้ากากกันนะโดนไหม เขาไม่ยอมตอบอ่ะ จะทำไงดีว่า ทำนี้ ทำไมแกไม่พูดนะทำไม เหมือนปัญญาอ่อนอ่ะ วันนี้เราก็จะมาสวมใส่หน้ากากกัน ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ในวิดีโอ